เคยไหมที่ได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองในที่ที่ไม่มีใครอยู่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน ที่ดงกล้วยท้ายหมู่บ้าน ดงกล้วยแห่งนี้เป็นที่ร่ำลือถึงความงามและความอุดมสมบูรณ์ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความน่ากลัว เพราะมีตำนานของ nang_tani สิงสถิตอยู่ว่ากันว่าใครลบหลู่หรือตัดต้นกล้วยโดยไม่ขออนุญาต จะต้องพบเจอกับเรื่องร้าย คืนนั้นนายมานะ ชายหนุ่มผู้มีนิสัยนักเลง ชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไม่เคยเผียวสาง ได้เข้ามาในดงกล้วยเพื่อขโมยหน่อกล้วยไปขาย เขาไม่สนใจคำเตือนของใคร ตัดต้นกล้วยทิ้งอย่างไม่เกรงใจ ทันใดนั้น อากาศก็เย็นเยือก เสียงลมหวีดหวิวราวกับเสียงกรีดร้อง นายมานะรู้สึกขนลุกซู่ แต่ก็พยายามฝืนใจ เขาเก็บหน่อกล้วยใส่กระสอบ เตรียมจะกลับบ้าน แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหวานแว่ว เรียกชื่อเขาเบาๆ มานะ มานะ เสียงนั้นก้องกังวานอยู่ในหัว ราวกับมีใครมากระซิบข้างหู เขาหันไปมองรอบตัวแต่ก็ไม่พบใคร นายมานะเริ่มใจไม่ดี รีบก้าวเท้าเดินออกจากดงกล้วย แต่ยิ่งเดินเท่าไหร่ก็เหมือนเดินวนอยู่ที่เดิม เสียงเรียกชื่อยังคงดังตามมาหลอกหลอน คืนนั้นทั้งคืน นายมานะไม่ได้กลับบ้าน รุ่งเช้า ชาวบ้านพบของเขานอนตายอยู่ในดงกล้วย สภาพศพซีดเผือดราวกับถูกสูบเลือด ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว ในมือยังกำหน่อกล้วยแน่น หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปในดงกล้วยอีกเลย เพราะทุกคนรู้ดีว่านายมานะได้รับอำจากการกระทำของตนเอง เขาผิดศีลข้อสองคือการลักทรัพย์และไม่เคารพในสิ่งที่ควรเคารพ เสียงเรียกชื่อในดงกล้วยยังคงดังแว่วมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณได้ยินเสียงนั้น อย่าหันไปมอง เพราะคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนคนอื่นๆ ถ้าคุณไม่อยากได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองในความมืด อย่าลืม